เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเย็นแล้ว ครับ ถ้าไม้ไม่ร้อนมันก็จะไม่ติด เวลาให้เขาติดสมมติเนาะก็สะบัดออกจนน้ำเทียนเหมือนกับน้อยที่สุดอย่างเงี้ยก็รีบปั๊มถ้าเรามัวแต่คิดเล็งอยู่นั้นล่ะครับมันด้วยมันเทียนมันบางมันเจออากาศมันก็เย็นเลยมันก็ไม่ติด
คือต้องเร็วต้องไว
เออ ต้องไวต้องเล็งไว้แล้วว่าจะอันไหน
ต้อง
ใช่ต้องคิดไว้ก่อนเหมือนวางแผนไว้
จุดไหน
เพราะมันร้อน ไม่ต้องเอาจบครับเนี่ยเห็นไหม
โอ้เขาจะ
ไม้มันอันนี้ไม้เนื้ออ่อนแล้วก็
เขา
อ๋อ
ฟองคือไม้มันมีรูพรุนเนาะเทียนก็ซึมเข้าไปเป็นกลายเป็นน้ำปกติอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แล้วคราวนี้มันกำลังเข้าไปในเนื้อไม้เพื่อให้ไม้มันวอร์ม ตอนนี้ก็คือยังใช้ไม่ได้
ต้องฟองหมด
เทียนเทียนก็จะเป็นหยดที่เป็นลายที่มันเลอะเทอะอะหรือไม่ชัดเจนครับ
อืม
เอาขึ้นมาแล้วก็เอาลงใหม่ก็ได้ครับ
ลงใหม่
ครับ พยายามให้ให้ฟองหายหรือฟองน้อยที่สุด ก็จะง่ายขึ้นแต่อันนี้อันเล็กมันก็จะง่ายกว่าใช่
มันจะบุ๊บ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  มันเหมือนไม้มันมีพื้นที่นะแม่
ใช่ครับ
ไม่มันอ่อนนะแม่บูเที่ยมันเข้าข้างในแบบ
ไม่มีน้ำอันนี้เป็นเทียนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืมมันมันเป็นที่เนื้อไม้เขาด้วย
เทียนเราก็ซื้อร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปเพราะ
อืมเดือด
อันนี้คือมันต่างจากไม้เมื่อกี้นี่ครับพี่คือยังไงครับ
ไม้ต่างกันครับอันนี้จะไม้เนื้ออ่อน
มันก็จะเป็นฟองเยอะอ๋อ
เป็นไม้ยางพาราพวกไม้จามจุรีไม้ฉำฉาเนี่ยที่เรารู้กันใช่ไม้
แต่เรานิยมใช้เป็น
อ๋อ
สน ครับ อย่างเราเข้าใจว่าไม้สนนะแกะง่ายเราก็เลยใช้ไม้สนอย่างเงี้ยพวกนี้ไม้สน ครับเบา ลองจับดูเบา
อืมเบาค่ะ
พี่ลองไปเอาไม้สักอย่างเงี้ยอันนี้ฉลุมือนะครับเลื่อยมือแล้วมาตอกเอา
อันนี้เบาเบาโบ
ไม่ไม่แมว
ลองไหมใบคาม
ไม่สน
แต่ตัวนี้คือเราทำเสร็จก็ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรเลยใช่ไหมคะอืมเวลาเราจุ่มเนี่ยเขาก็
ไม่เลยครับ มันแค่เรามีแค่เทียนเฉยๆที่ติดเขาเราก็ใช้วิธีการ ได้แล้วครับก็สะบัดให้เขาออกเยอะๆเลยครับใช่
ซิดค่ะสะบัดสะบัด
แล้ว เทียนแห้งถึงย้อมได้ใช่ไหมคะ
ไม่ปั๊มได้เลย
อันนี้จุ่มปุ๊บครั้งเดียวก็คือครั้งเดียวเลยว่า
ใช่นี่ครับพี่ยังสะบัดไม่หมดอย่างเงี้ยเทียนมันก็จะมาค้างน้ำเทียนเมื่อกี้โทษนะครับมันก็จะค้างตามร่องพวกนี้
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วแล้วทีนี้
ใช่ แล้วก็สะบัด
เราจุ่มครั้งเดียวเนี่ยก็คือปั๊มได้ครั้งเดียวหรือเปล่าคะหรือว่า
ปั๊มได้ปั๊มได้สักครั้งสองครั้งแต่ครั้งที่สองมันจะไม่ชัดแล้วตอนนี้พี่มันเจออากาศมันเย็นแล้วไม่ติดแล้ว
อ๋อโอเค
อืม
ครับ
ต้องปุ๊บปุ๊บใช่ไหมคะ
ปึ๊บปึ๊บใช่ ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าถ้าส่วนผสมของเรามันสมดุลแล้วเนาะก็คือจบแล้วครับ แต่คราวนี้ใครใส่เป็นไม่เป็นคราวนี้เหมือนเราไปเรียนรู้อีกที่หนึ่งต้องทำต้องเป็นต้องเป็น พอมันเราเป็นแล้วอะแต่เราเวลาต้มหรือทำอะไรสัดส่วนไม่ได้ น้ำมันก็จืดมันก็ไม่มีผล
ใช่ใช่
ครับ แต่ว่าความร้อนของมันหรือน้ำพวกนั้นน่ะมันก็ทำให้หม้อใสขึ้นติดติดกับผ้าดีขึ้นครับเขาเรียกสารเทนนิน ในใบมันสำปะหลังก็มี
จ้ะ
ครับ
ต้มกี่นาทีครับพี่
กว่าจะต้มสองสามรอบ
กี่นาทีครับ
เราไม่ได้ดูครับดูที่ว่าจากสีเหลืองกลายเป็นผ้าสีขาวแสดงว่าเทียนออกแล้วครับ
อ๋อ สังเกตแค่นั้น
ใช่ นี่ครับ จะเห็นว่าเทียนสีเหลือง
จนมันละลายออกหมดก็โอเคใช่ไหมคะ
ใช่